สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องน้องฟ้าตากลมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะมาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้เรามาหาคุณยายนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบตรงทุ่งนานะคะ ตอนนี้ทุ่งนาบรรยากาศตอนเย็นก็คือดีมากเลยนะคะ ลมเย็นสบายค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของคุณยายนะคะ ที่ชื่อว่ายายอ้วนหรือแม่น้อยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจากทุ่งนาแล้วเดี๋ยวเราจะให้ไปดูคุณยายกันเลยค่ะ ขึ้นตามมาได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงหน้าบ้านแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็ได้พบกับคุณยายแล้วค่ะ นี่นะคะคุณยาย ไปใกล้ๆได้เลยนะคะ แล้วก็คุณพ่อก็กำลังนอนเปลอยู่นะคะ อันนี้คือรถก็จอดอยู่นะคะ อันนี้คุณยายนะคะ <laughs> และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูว่าวนะคะ เดินตามมาตรงนี้อีกทีนึงเลยค่ะ เอาอีกแล้วเหรอ
มันเห่าต้อนรับ
ไข่หวาน ไข่หวาน นี่นะคะ
นู่นไอ้ไข่หวาน
ใช่ค่ะ ไม่เข้าคู่กับเด็กนะคะ
นี่ ต้นตะบองเพชร
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูตรงนู้นเลยนะคะ จะมีว่าวนะคะ มองเห็นกันหรือเปล่าในกล้องเนาะ แต่ว่ามันก็จะเล็กเนาะ มองไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้รู้ว่ามีว่าวนะคะ แล้วเวลาพอไอ้นี่นะคะ เขาจะติด เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะติดนะคะ แล้วมันก็จะมีเสียง ดึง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 แบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะแบบว่าไพเราะมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เจ้าไข่หวานก็ได้มาเห่าแล้วนะคะนู่นนะคะ อะไรกันนักหนาแหมไข่หวานเอาอะไรนะขอโทษนู่นนะคะก็จะมีอยู่3อันนะคะ ก็จะมีสีแดง
มองไม่เห็นนะตรงเนี้ยลูกอ๋อนู่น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 
แล้วก็มีสีใส นะคะนี่นะคะ
มันอยู่ไกล
นั่นนะคะ ก็เดี๋ยว ไปดูตอนที่เราไปไอ้นี่กันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกอไผ่ตรงหน้าบ้านคุณยายนะคะ มันก็ล้มเอ็นลงมานะคะ แล้วก็จะมีทุ่งนาที่กว้างมากนะคะเอาอะไรนักหนา นี่นะคะก็จะเป็นทุ่งนานะคะนู่นนะคะ กว้างมากนะคะ แล้วก็จะมีวัดนะคะ ตรงนู้นนะคะที่มีเต็นท์นะคะ ก็แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย